สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนทำสาบซิปนะคะ สาบซิป จะสอนทำสาบซิปแยกต่างหากเลยค่ะ 1 คลิปเนาะ มาดูกัน เวลาลูกค้าได้แพทไปอะค่ะ เวลาลูกค้าได้แพทไปนะคะ บางท่าน อาจจะได้ไปแบบที่ไม่ได้ใส่สาบซิป แล้วก็เมื่อมีแพทอยู่ในมือแล้วเนี่ย ก็อยากจะทำสาบซิปเพิ่มเมื่อลูกค้าเย็บเป็นแล้วก็อยากจะเอาแพทเดิมหรือแพทใหม่ก็ได้ค่ะ มาทำสาบซิปเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตอธิบายตรงที่ว่า เวลาได้แพทไปเนี่ยค่ะ เวลาแม่ค้าเขียนว่าตรงนี้พับทบนะคะ เราก็อาจจะไปตัด เราก็ต้องไปตัดมาอีกเท่านี้ค่ะ แล้วก็มาติดตรงกลาง พอติดตรงกลางปุ๊บเนี่ยเหมือนอันนี้นะคะเนี่ย นะคะเนี่ยอันนี้ปุ๊บพี่ก็ เติบมาด้านนี้ปุ๊บนะคะ แล้วก็ ให้ดูว่าช่วงเนี้ย ช่วงมุมนี้มุมล่างสุดจนถึงมุมเนี้ยค่ะ คือ ขนาดก้นของกระเป๋า นะคะ ขนาดความกว้างของกระเป๋า เพราะฉะนั้น ถ้าขนาดความกว้างของกระเป๋าเท่านี้ปุ๊บ เวลาเราทำสาบซิปนะคะ เราว่ายึดเลยสาบซิปมันจะต้องเล็กกว่าความกว้างของกระเป๋าอยู่หน่อยนึงนะคะ พี่ก็จัดการตัดผ้ามาเลยค่ะ นี่ เห็นไหม เข้าไปประมาณ2เซน ฝั่งนี้ก็ประมาณ2เซน 2เซนครึ่ง แล้วผ้าที่ตัด4เส้นค่ะ 4ชิ้น นี่ 4ชิ้น แล้วในส่วนความกว้างนะคะ ความกว้างของผ้านี้นะคะ คือบางแบบพี่จะบอกแพทไปว่า ความกว้างของสาบซิปยาวเท่านี้กว้างเท่านี้นะคะ แต่ถ้า พี่ไม่บอกแพทไปนะคะ ให้คุณดูตรงนี้ว่าความกว้างคุณจะเอาเท่าไหร่ ความเนี้ยค่ะ ความกว้างจะเอาเท่าไหร่จากตรงนี้ ตรงนี้มันแพทเผื่อเย็บ เพราะฉะนั้นความกว้างให้ดู ความกว้างก็ต้องเล็กลงหน่อยหนึ่งเห็นไหมคะ นี่คือความกว้างของสาบซิป เพราะอย่าลืมว่า พอเราลดลงไปนี้เนี่ย เดี๋ยวสาบซิปมันจะอยู่อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวมีซิปมาอยู่ตรงกลางอีก เผื่อเย็บอีก อะไรอย่างนี้ค่ะ ซิปจะได้ไม่กว้างมากกว่าปากกระเป๋า เพราะฉะนั้นอันนี้คือความกว้างของสาบซิปกะโดยประมาณ อันนี้ก็เข้าไปประมาณเซนเกือบ2เซนค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ถ้า กรณีที่ ซับในของลูกค้า เป็นผ้าที่เป็นชิ้นเดียวกับด้านนอกอะค่ะเนี่ยเป็นชิ้นเดียวกับด้านนอกไม่ใช่เป็นชิ้นเดียวเป็นเนื้อผ้าเดียวกับข้างนอกแล้วสามารถทำตรงผนังด้านใน ทำตรงสาบด้านในได้นะคะ ก็ ให้ตัดซับในแบบนี้เลย ให้ตัดซับในค่ะซับในทั้งสองชิ้นนะคะ ยาวขึ้นไม่ใช่ยาวขึ้นสูงขึ้นกว่าผ้าชิ้นนอก2 เซนโดยประมาณนะคะ2 เซนเลยนี่พี่ตัดมาเห็นไหมคะ พอ2 เซนปุ๊บทำไมต้องตัด2 เซนเพราะว่า เดี๋ยวเราจะเอาพื้นที่2 เซนเนี่ยค่ะไปหนีบสาบซิปนะคะเราจะได้ไม่ต้องต่อซับใน แล้วก็ พอตัด2 เซนปุ๊บพี่ก็จะทำแบบนี้นะสมมุติว่า สาบซิปจะอยู่ที่ สาบซิปจะอยู่ที่ ลงมาประมาณ5 เซนหรือ6 เซน ของพี่วัดสาบซิปลงมา5 เซนครึ่งมั้ง5 เซนครึ่ง พอลงมา5 เซนครึ่งปุ๊บพี่ก็ทำอย่างนี้นะ แล้วพี่ก็ขีด ที่ซับใน2 ชิ้น นะคะพอซับใน2 ชิ้นขีดปุ๊บ ก็มาขีดอีกเส้นหนึ่ง ขึ้นมาอีก2 เซนก็2 เซนที่เกินนะคะ2 เซนที่เกินมาปุ๊บขีดปุ๊บ พอถึงเวลาทำยังไงชีวิตกับอันนี้ พอถึงเวลาพอเราได้สาบซิปมาแล้วอะค่ะ เราเอาตัวเนี้ยค่ะ นี่มันจะต้องหนีบกันอยู่อย่างนี้กับสาบซิป พอเราเย็บสาบซิปมาแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาจำอย่างนี้ นี่ ปึ๊บ อย่างนี้ พอปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บเราก็เย็บ นี่เลย1 เซนปุ๊บ เราก็จะได้ผนังของกระเป๋า ประมาณนี้แล้วก็หนีบสาบซิปอยู่ คือเราไม่ต้องต่อกระเป๋าอะค่ะ เราไม่ต้องต่อซับใน เราไม่ต้องต่อซับในถ้าเกิดเป็นเคสแบบนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่า ผ้า คนละแบบด้านบนตรงนี้ค่ะก็ ต้องใช้ผ้าที่มันเป็นลายเดียวกับ ผ้าชิ้นนอกนะคะแล้วถึงจะสวย เนาะ แล้วเดี๋ยวอันนั้นพี่จะไปสอนอีกทีนึงเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวสอนทำสาบซิปอย่างเดียวก่อนนะคะแล้วก็พอสอนทำสาบซิปอย่างเดียวก่อนปุ๊บเดี๋ยวจะมาสอนหนีบอีกตัวตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไปเริ่มเย็บกันค่ะ อ๋ออีกเรื่องหนึ่งก่อนที่จะเริ่มเย็บซิปค่ะซิปสมมติว่าสาบซิปมันยาวเท่านี้ปุ๊บซิปอะค่ะให้เหลื่อมมาประมาณ4เซน ให้ยาวกว่าซิปฝั่งซ้ายก็4เซนให้ยาวกว่าสาบซิปฝั่งขวาก็4เซนนะคะเพราะตอนหลังเนี่ยเราสามารถตัดแต่งปลายซิปได้ นะคะเพราะฉะนั้นไปเตรียมซิปกัน แล้วก็มาเย็บเหมือนของพี่เนี่ย ความยาวสาบซิปตอนนี้30เซนพี่ก็จะเตรียมมา40เซนเลยเอา40เซนเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะมาตัดแต่งให้ดูตอนหลังกันนะคะเดี๋ยวไปขออนุญาตไปเตรียมสาบซิปไปเตรียมซิปแล้วก็ มาสอนเย็บกันค่ะ ให้ดูนะคะก่อนที่จะไปเย็บสาบซิปกันนะคะ สาบซิปที่เตรียมไว้ค่ะหาจุดกึ่งกลางค่ะ จึ๊กจึ๊ก จึ๊กจึ๊กเนี่ยจึ๊กจึ๊กนะคะแล้วก็ซิปที่เตรียมไว้ที่บอกค่ะเมื่อกี้ก็คือของพี่30เซนเนาะ ก็ ไม่ใช่30 40ซิป40ตุ้น นะคะก็หาจุดกึ่งกลางซิปไว้เลยนะคะ แล้วก็เตรียมหัวมา1หัว วิธีใส่หัวซิปนี่ค่ะสำหรับมือใหม่ก่อนมือใหม่ต้องตัดตรงนี้ออกครึ่งเซน นะคะให้สาบมันอยู่อย่างนี้เนาะ ให้ซิปมันอยู่อย่างนี้เนาะ แล้วเกี่ยวไปด้านนี้ ดันเข้าไปปุ๊บ นี่ค่ะ ก็ได้แล้ว นะคะ เพราะงั้น ไอ้ที่ตัดไว้ก็ยังค้างอยู่แบบนี้แหละค่ะเดี๋ยวค่อยไปแต่งกันตอนหลังนะคะเพราะอยู่อย่างนี้เพราะงั้นขออนุญาต ไปเย็บกันต่อได้เลยทีนี้ ทีนี้มาดูกันนะคะวิธีทำ ให้จุดเนี่ยค่ะตั้งแบบนี้ วางผ้าแบบนี้ให้ชิ้นหน้าถูกของชิ้นเนี่ยค่ะออกนะคะแล้วให้จุดเห็นไหมคะจุดกึ่งกลางค่ะ ประกบชนกันค่ะ ประกบชนกัน นะคะและตรงปลายค่ะมาดูตรงปลายนะ กัดไว้1เซนนะคะ เป็นตรงปลายทั้งสองด้าน นี่ค่ะแบบนี้นะแบบนี้นะ แล้วก็ เย็บค่ะเย็บจากจุด1เซนตรงนี้นะคะมาจบ1เซนตรงนี้นะคะไม่เย็บหมดเนาะ อีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ถ้า ผ้าของลูกค้าผ้าบางนะคะให้ลูกค้าตัด ผ้าวีลาเน่มาติดก่อน ถึงของพี่ผ้ามันหนา เวลาตัดผ้าวีลาเน่มาติดก่อนนะคะให้ลูกค้าตัดความกว้างแค่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูดีกว่า อ้าวมาค่ะ พี่ไปตัดวีลาเน่มาค่ะแล้วก็เอามาติดนะคะให้ดูว่าเวลาตัดวีลาเน่แล้วว่าแล้วติดเนี่ยมันจะติดประมาณนี้เว้นด้านนี้ไว้ค่ะให้เล็กให้วีลาเน่เล็กกว่าผ้าประมาณ1เซนหัวท้ายด้วยแบบนี้ค่ะ เนาะแล้วก็ ให้ดูว่าจุดกึ่งกลางเวลาเราจะประกบเราก็มาแบบนี้ค่ะ ปึ๊บจุดกึ่งกลางชนกลางก็คือให้ฝั่งที่ไม่ติดวีลาเน่เนี่ยค่ะประกบกับซิปเนาะ แล้วก็ให้กลางชนกลางแบบนี้ นี่อันนี้กลัดไว้เลย1เส้น นี่ค่ะ1เส้นมันก็จะแนวเดียวกับวีลาเน่ที่มันสั้นลงอะค่ะ ทีนี้มาเย็บเลย ตั้งเข็มก็เลยค่ะ มาเริ่มเย็บกันที่จุด1เซนนะ1ตีนผีนะปักเข็มเลย จบที่1เซนนะคะ ไหมเราจะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เอาชิ้นอีกชิ้นหนึ่งค่ะมานะคะ อันนี้พอเราได้แบบนี้นะ คลิกนะเอาชิ้นหน้าถูกค่ะ เอาชิ้นนี้มาหน้าถูก เอาชิ้นที่มันอยู่ด้านใต้อะค่ะ หาจุดกึ่งกลางค่ะจุดกึ่งกลางอันเดิมนี่จุดกึ่งกลางอันเดิมนี่จุดกึ่งกลางชิ้นนี้ปึ๊บ มาชนกัน มากลัดหน้านี้นะคะ พอจุดกึ่งกลางชนกันให้ดูนะคะ ว่าปลายตรงนี้ค่ะ ผ้าตรงนี้ปลายด้านเนี้ยค่ะ เท่ากันหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่เท่าขยับนิดนึงก็ได้นะคะ บางทีมันจะล้ำกันอยู่สัก1 มิลอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเวลาเราเย็บ จักรมันจะดันผ้า นี่ นะคะ ปึ๊บ แล้วเวลาเย็บค่ะ ต้องการเย็บประกบ เวลาเย็บมาเย็บหน้านี้นะคะ แล้วก็เริ่มเย็บกันที่1 เซน อันนี้เหมือนเดิมค่ะ เย็บให้ทับแนวเย็บเดิมที่เราเย็บไว้นะคะ อ้าว ทีนี้เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ เห็นไหม พอได้แบบนี้เราทำตรงนี้ค่ะ ให้มันเสมอกันเนาะ แล้วกลัดหรือหนีบไว้ก่อนได้เลย เดี๋ยวเราจะทำอีกด้านนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปเย็บกันนะคะ เอาไปรีดกันค่ะ นี่ทีนี้เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วหนึ่งฝั่งนะคะ เรากลัดไว้แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปรีดกันแล้วมันจะง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้ก็มาเย็บอันนี้อีกฝั่งหนึ่งเย็บเหมือนที่สอนเลย คือด้านนี้ค่ะเป็นด้านบนของสาบซิป เพราะฉะนั้นเราใช้ผ้าลายนะคะ แล้วก็มาต่อกันอย่างนี้แล้วดูจุดกึ่งกลางค่ะ แล้วก็คลิปมาประกบ แล้วทีนี้ก็ทำเหมือนกันกับอันนู้นเลยค่ะ แล้วก็วิธีเช็คก็ วิธีกลัดผ้าก็ทำเหมือนอันเดิมค่ะ แล้วก็ให้เราเช็คว่าปลายผ้าเนี่ยให้มันเท่ากันทั้งสองฝั่งนะคะ อาจจะยึดจุดกึ่งกลางด้วย แต่ก็ให้ดูปลายผ้าด้วย เพราะบางทีเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งคือตีนผีมันดันผ้า เพราะฉะนั้นมันอาจจะเหลื่อมกันที่1 เซนหรือ1 มิลหรือ2 มิลนะคะ เราก็ขยับผ้าได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นไปเย็บกันค่ะ กลัดมาแล้วค่ะเห็นไหม แล้วก็เย็บตั้งที่1 เซนเหมือนเดิม ถ้าติดหัวซิปให้ปักเข็มยกตีนผีแล้วก็เลื่อนหัวซิปไปนะคะ ให้ดูมันเท่ากันนะเนี่ยนี่เห็นไหมคะ เนี่ยให้มันเท่ากัน ปึ๊บ นี่ทีนี้เขาก็จะได้แบบนี้ค่ะ ทีนี้ก็จะได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวจะไปรีดกันตอนรีดให้รีดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาเข็มกัดปักไว้ให้ดูว่าเวลารีดให้พับตามแนวนี้เลย นะคะรีดแบบนี้นะ เหมือนฝั่งนี้ก็เหมือนกันนี่ค่ะ นี่ตรงหัวตรงท้าย ให้รีดแบบนี้ค่ะนะคะ ตัวนี้ให้รีดให้ปลายมันเก็บมาแบบนี้ค่ะ เนาะ แบบนี้ ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ นะคะ พอทั้งสี่ด้านเดี๋ยวพอรีดหัวท้ายแบบนี้เสร็จนะคะก็ให้มันมาประกบกันพอมาประกบ พอสมมุติว่ารีดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นอยู่แบบนี้นะคะ เนี่ยแบบเนี้ย พอมันมาประกบกันปุ๊บเราก็จัดการตั้งแล้วเราก็รีดทับด้านบนด้านล่างด้วย เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เนาะ เห็นไหมคะ ตัวหนีบ หนีบไว้แบบนี้ให้ดูจะได้ง่าย ง่ายกว่าเข็มเนาะ นี่จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งแล้วก็ไปรีดปึ๊บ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 ค่ะ อ้าวไปรีดมาแล้วค่ะเห็นไหมคะ ปึ๊บ พอมารีดมาแล้วเสร็จปึ๊บทีนี้เราก็เย็บเลยค่ะทับคิ้ว เย็บทับคิ้วจากจุดนี้ค่ะ ปึ๊บมาจุดนี้ปักเข็มเลี้ยวยาวจบ มาตรงนี้นะคะแล้วก็เลี้ยวแบบนี้นะคะเดี๋ยวไปเย็บกันค่ะ ห่วงอีก <laughs> นี่ค่ะตอนรีดเห็นไหมคะ เห็นไหมเนี่ยให้มันเป็นแบบเนี้ย นี่ค่ะก็จะได้ แบบนี้นะคะสาบซิปแบบนี้เนาะพอได้สาบซิปแบบนี้ปุ๊บตรงปลายหัวซิปเดี๋ยวเราจะมาเย็บปลายหัวซิปกันถ้าไม่เย็บปลายหัวซิปก็ใช้ตัวล็อกได้นะคะ เดี๋ยว พี่ไปขออนุญาตไปเตรียมปลายหัวซิปมาก่อนนะคะ อ้าว ตกลงพอได้สาบซิปมาแล้วนะคะ เราก็มาทำหางซิปกันค่ะ หางซิปตัดผ้าขนาด 8.5 คูณ 5.5 เซนติเมตรมาค่ะ และมาพับเข้าแบบนี้นะคะ มาพับเข้าเงี้ย มาพับเข้าฝั่งนี้ก่อน ฝั่งเนี้ยค่ะ ฝั่งนี้พับเข้าก่อน ห่อแบบนี้นะคะ แล้วก็พับฝั่งนี้ครั้งหนึ่ง เป็นอย่างนี้ พอเป็นอย่างนี้เสร็จอีกด้านหนึ่งอะค่ะ จะพับเท่าไหร่อะค่ะ เอาซิปมาวัดแบบนี้ค่ะ แล้วพับมา ก็คือเดี๋ยวเราจะห่อซิป มันก็จะห่อแบบนี้ค่ะ ที่อีกด้านหนึ่งบอกว่าด้านสุดท้ายให้ลองเอามาห่อซิปก่อนจะพับ คือเราจะห่อซิปแบบนี้นะคะ แล้วมันก็เย็บแบบนี้ เพราะฉะนั้นขนาดมันจะต้องเท่ากันกับซิปนะคะ เพราะฉะนั้นทำแบบนี้เลย2อันนะคะทำแบบนี้เลย2อัน แล้วก็ซิป ลองดูค่ะว่าจะให้วัดออกมากี่เซนนะคะ ถ้าวัด5เซน วัดออกมา5เซนปุ๊บ เดี๋ยวจะเจอหุ้มอีก เอาขออนุญาตวัดเป็น6เซนนะคะ เดี๋ยวเจอหุ้ม พอยันมาตัดซิปเป็น6เซนเลย 6เซนด้านนี้ 6เซนด้านโน้นนะคะ 6เซนนี่วัดจากปลายนี้มานะคะ ทีนี้ก็เอาสาบซิปมาเลยมาตั้งดูแบบนี้นะคะ นี่ พลิกมาแบบนี้ มองเห็นไหม ให้มันอยู่ด้านนี้นะคะ ปุ๊บกางออกค่ะ กางออกเนาะ ดูให้ซิปมันอยู่มุม ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้กับตรงนี้มันอยู่ตรงกลางเนาะ แล้วก็เย็บค่ะ ตะเข็บตรงนี้ซิป1เซนนะคะ ใช้มือหมุนหัวซิป หมุนหัวจักรให้ผ่านฟันซิปค่ะ ไหมคะทีนี้ก็ห่อแบบเดิมค่ะห่อเข้ามาแบบเดิม ปึ๊บพับเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ ก็พับแบบนี้เห็นไหมคะ ให้ดูใหม่ นี่ค่ะนี่พับเข้าไป ไหมคะ ให้มันด้านล่างให้มันเหลื่อมขึ้นมาหน่อยนึงค่ะ แล้วมือกดไว้นะคะ คือเหลื่อมขึ้นมาจะไม่เยอะเนาะ ทีนี้ก็เย็บเลย เย็บ4มุม